ทีนี้ในเรื่องของค่าจ้าง นายจ้างจะต้องจ่ายให้ไม่น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด ซึ่ง 1 มกราคม 2025 ที่ผ่านมาก็มีการปรับค่าแรงอัปเดตล่าสุดแล้วนะ นายจ้างก็จะต้องปรับขึ้นให้นะคะ ตามที่กฎหมายกำหนด คุณทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดไหน ก็ต้องไม่น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นเลยนะ และก็ในส่วนของค่าทำงานล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุดพลอยขอย้ำเลยนะว่า เราต้องจ่ายเป็นเงินเท่านั้น จะให้ไปหยุดวันอื่นชดเชยแทนไม่ได้ บางกรณีนะคะ ลูกจ้างเขาโอเคนะ เธอมาทำงานล่วงเวลา เธอทำงานในวันหยุด ฉันให้เธอเป็นหยุดวันอื่นชดเชยแทน ลูกจ้าง happy โอเคได้ค่ะ แม้วันนี้เขาจะยินยอม มันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ในทางกฎหมายไม่เกิน 2 ปีนะคะ ถ้าลูกจ้างเขาเอาหลักฐานไปร้องเรียน เขาก็เรียกเงินคืนย้อนหลังได้นะ แถมนายจ้างจะต้องจ่ายดอกเบี้ย 15% ต่อปีด้วย ก็คือนับระยะเวลาไปเท่าไหร่ล่ะคะ บวกกับค่าจ้างที่จะต้องจ่ายเป็นเงินให้กับเขาอีก พลอยขอแนะนำเลยนะ แม้วันนี้ลูกจ้างเขาจะยินยอมนะ โอเคค่ะ ไปหยุดวันอื่นชดเชยแทนก็ได้ไม่ต้องจ่ายเป็นเงิน แต่เพื่อความปลอดภัยและทางที่ดีที่สุดนายจ้างจ่ายเป็นเงินตั้งแต่แรกดีกว่าค่ะ